อ้อมค่ะ เรียกได้ว่าหลังไมค์ก็ ทำธุรกรรมธุรกิจคืออะไร โทรไปถามแนน เราควรจะไปดูหนังเรื่องนี้ไหมคะแนนคะ <laughs> เพราะนางไปดูมาแล้ว ล่าสุดของ GDH นะคะ ใครที่บางคนอาจจะใช้วันเวลาในการไปดูหนังเลือกเสพภาพยนตร์เพื่อให้ตัวเองบันเทิงก็เชิญเลยตามสบายค่ะ ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมาแล้วก็ด้วยความยินดีสำหรับเพลงที่คุณขอแล้วอ้อมเปิดให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นดึมดึมของเจฟนะคะ ต่อให้เธออยู่ไกลค่ะ แล้วเราเริ่มต้นชั่วโมงกับจะผ่านกี่วาเลนไทน์แต่สุดท้ายก็ต้องเหงาอยู่เหมือนเดิมนะคะ จนถึงสงกรานต์และคุณยังเหงาอยู่หรือเปล่าคุณต้องตอบคำถามตัวเอง แต่ถ้าคุณอยู่คนเดียว แล้วคุณรู้สึกเติมเต็มไม่ได้คิดว่าคุณเหงาเอาว่าการอยู่คนเดียวไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าคุณอยู่สองคน แต่คุณรู้สึกเหงา อันนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า มันเหงาบางช่วงเวลา เพราะคนเรามีสิทธิ์ที่จะเหงาได้ตลอดอยู่แล้ว หรือการมีคนหนึ่งในชีวิต คนคนนี้ไม่ได้ช่วยให้เราเบาขึ้น เผลอๆอาจจะทำให้หนักก็แล้วแต่ ชีวิตคนเราไม่เหมือนกันมันไม่มีสูตรสำเร็จค่ะคุณผู้ฟังเห็นไหมเพราะอีกเพลงหนึ่งคือดูดฝุ่น อะไรคือสูตรสำเร็จล่ะสำหรับบางคู่การต้องไปไหนที่สวยๆงามๆหรือที่ที่ต้องไป ถึงจะเป็น สิ่งที่ใช่ แต่สำหรับบางคู่การได้อยู่ด้วยกันจะอยู่ตรงไหนก็ได้ด้วยกิจกรรมอะไรก็ได้ ก็ถือว่าใช่ก็แล้วแต่นะคะอ่ะเรียกได้ว่า playlist ตอนนี้ 4 โมงเย็นกับอีก 21 นาทีนะคะทยอยทยอยกันไปใครที่อยากฟังลังเล ก็ เดี๋ยวได้ฟังแน่นอนส่วนกินต้องเปิดไปตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วแล้วนะคะ และชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้ ในหน้าร้อนเนี่ยอย่างที่หลายคนบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศโชคดี ที่ในแง่ของ <coughs> อาหารการกิน คนเรามันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไป แต่เรื่องอาหารการกินน่ะเรามีผลไม้ที่หลากหลายและเยอะแยะให้เลือก แต่ถ้าถามกันว่าผลไม้ในฤดูร้อนเนี่ย คุณฟังชอบอะไรที่สุดให้เลือกสองด้วยนะไม่กล้าให้เลือกหนึ่งหนึ่งกลัวน้อยไปหนึ่งนี่ไม่ทันอ่านทำหน้าคิดว่าตัวเองจะเลือกอะไรถูกไหม ก็ อยากจะบอกว่าไม่นับส้มก็ได้ไม่ส้มหนอกทั้งปีหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ฟัง สองอันดับต้นๆที่มาควบคู่กันเลย สำหรับชาว EFM ในช่วงของอ้อมนะคะ ก็จะมีมังคุดกับแตงกับทุเรียน มังคุดกับทุเรียนคิงควีนมาทั้งคู่เลย บางคนก็บอกพันมาด้วย บางคนก็ไม่บอก แล้วมูซังคิงคืออะไรอ่ะ บางคนบอกว่าไม่กินทุเรียนแต่ที่บ้านบอกมูซังคิงอร่อย อันนี้ของจริงไม่รู้ บางทีเราก็ไม่สามารถรู้อะไรได้ทุกเรื่องคุณผู้ฟังช่วยให้ความรู้อ้อมหน่อยคืออะไร และสิ่งที่รองลงมาค่ะจะเป็น มะม่วง แตงโม และมะยงชิด นี่คือสิ่งที่คุณผู้ฟังชาว EFM ในช่วงของอ้อม ให้คะแนนมาว่า เป็นผลไม้ที่ถูกเขาเลือกนะคะ ในช่วงเวลานี้แล้วบางคนก็ถามว่ามังคุดแต่ถ้าจะให้อร่อยนะ ก็ปอกเลย แล้วก็แช่เย็น แช่เย็นเอาไว้เลย ไม่แช่ฟรีซนะ แช่เย็นเฉยๆ กินเย็นเจี๊ยบๆแต่แบบมันจะได้เข้าเนื้อเนาะอ่ะบางคนก็แช่ทั้งลูก บางคนก็อ่ะเอาเปลือกออกไปครึ่งนึง หรือบางคนเอาออกทั้งหมด แล้วแต่ที่สะดวกค่ะคุณผู้ฟัง ก็ขอบคุณสำหรับการแชร์มาก็เลยอ๋อยอดนิยมตอนนี้เป็นทุเรียนกับมังคุด แล้วคนไม่กินทุเรียนเขาก็ส่งข้อความมาบอกด้วยนะว่าเขาเคยต้องอดทนกับกลิ่น ทุเรียนที่พ่อชอบ แต่คนที่นั่งในรถอีกสองคนไม่ชอบ ทุเรียนถ้ามันจะมีกลิ่นคือมันเรื่องของความอ้าวด้วยปะ แล้วมันก็เข้ารถง่าย มันต้องอัดในแบบ แพ็คใน Tupperware ที่แบบแล้วก็ซีลพลาสติกอีกทีลืมบอกคุณผู้ฟัง แต่ถ้ามันไม่เละอ่ะมันก็จะไม่ค่อยได้กลิ่นไหมอ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีความรู้เหมือนกัน คือคิดว่าอันที่จะได้กลิ่นชัดๆอ่ะ คืออันที่มันจะต้องเละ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 หน่อยไหมคะ แบบบางคนชอบแบบจับแล้วแบบ นิ่มจ้ะ บางคนก็ชอบแบบจับแล้วแข็งแข็งหน่อย บางคนก็เพราะชอบแค่พอหยุ่นหยุ่น ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนถูกไหมมันมีความหลากหลายจริงๆอ่ะแล้วประเทศบ้านเราก็ มีให้เลือกกินเยอะมากนะคุณผู้ฟัง เยอะแบบเยอะเยอะไปหมดนะคะ มูซาคิงขอบคุณสำหรับการให้ความรู้คุณผู้ฟัง ทำไมคุณผู้ฟังเก่งจังเลยรู้กันหมดเลย เป็นทุเรียนที่ปลูกในเบตงเหรอ หรือมาเลเซียอ๋อเหรอเหรอเหรอ มันเป็นยังไงอะคุณผู้ฟังถึงคิดว่ามันเป็นคู่แข่งกับหมอนทอง ตายละ ตายละ ทุเรียนยังต้องแข่งกันดิฉันเครียด
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ และ BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
โอ้ย ข้างนอกพยักหน้าว่าน่ากลัวเมื่อคืนนี้อ่ะไม่แปลกใจทั้งสายของเราทั้งคุณอุ๋มอิ๋มดิฉันไม่เคยคิดจะแปลกใจนะคะ อังคารหน้าเจอกันค่ะหลังสงกรานต์กลับมาเจอกัน ถ้าคุณไม่เจอเขากันเองหมายถึงว่า ไม่ไปเจอสิ่งอื่นนะช่วงสงกรานต์ตรงกับวันพระด้วย ขอให้โชคดี จะได้มีอะไรมาเล่าไง นี่อวยพรให้คุณผู้ฟังได้เจอนะ จะได้เป็นคนที่โทรมาเล่า และไม่ได้ไปเล่าเรื่องที่แบบ เคยได้ยินน่ะ10 ปีที่แล้วว่า อยากได้ยินมากเลย3 วันก่อนเพิ่งเจอเลยพี่ อย่างเงี้ยคุณผู้ฟังเชียร์มากอยากให้คุณผู้ฟังได้สัมผัสเอง ของอย่างนี้ไม่เจอเองกับตัวไม่รู้ อยากให้คุณได้เจอและมาเล่ามาด้วยกันนะคะ ทุกวันอังคาร2 ทุ่มถึง4 ทุ่มอังคารที่จะถึงนี้เจอกับคุณตั้มนะคะ กับ New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ สัมผัสและทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Toyota BBLAM Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
อัง